สวัสดีค่ะ จูนโกะเมาท์มอยค่ะ วันนี้นะคะจูนมากินอาหารเกาหลีที่เมืองเมาท์แมงกานุยค่ะ อาหารเกาหลีร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่จูนโปรดมากๆเลยชอบมากๆ จูนขอการันตีเลยว่าเป็นร้านอาหารเกาหลีที่อร่อยที่สุดที่เมาท์แมงกานุย คือแบบไปกินร้านไหนมานะคะ ก็ยังไม่ถูกปากถูกใจเท่าร้านนี้เลยค่ะ แล้วก็จูนจะมากินที่นี่บ่อยมากๆเลย ก็เลยคิดว่าเอ้ยวันเนี้ยมากินแล้วก็เลยอยากที่จะมาอัดคลิปนะคะ เมาท์มอย แล้วก็มารีวิวอาหารเกาหลีที่นี่ไว้ค่ะ แล้วก็วันนี้จูนมากินกับเพื่อนๆ ก็ทำให้แบบสั่งหลายเมนูเลยแหละ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าอาหารเกาหลีที่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีความน่ากินขนาดไหน และที่สำคัญนะคะ คือเจ้าของร้านที่นี่ใจดีมากๆเลยค่ะ ใจดียังไงเดี๋ยวไว้จูนจะเล่าให้ฟังนะคะ ยิ่งทำให้จูนประทับใจแล้วก็เลยกลายเป็นลูกค้าประจำที่นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ เข้ามาถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ขับรถมาที่เมาท์แมงกานุยนะคะ แล้วก็วิ่งตรงเส้นเมนหลักมาเนี่ย ผ่านร้านเบอร์เกอร์คิงค่ะ ไม่ไกลเลยก็จะได้เจอร้านเกาหลีร้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นป้ายอาหารเมนูของเขาเนี่ยค่ะ Korean Restaurant มีเมนูหลากหลายมาก แล้วก็มีบาร์บีคิวปิ้งย่างด้วยค่ะ แต่อาหารที่จูนมาทานที่นี่บ่อยๆนะคะ ส่วนมากจะเป็น à la carte จะไม่ได้เป็นพวกตัวปิ้งย่าง เพราะว่าอาหารที่เนี่ยบอกเลยว่าอร่อยแทบจะทุกเมนูเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันค่ะ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านที่นะคะเป็นบรรยากาศเล็กๆค่ะ แล้วก็มีที่นั่งไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะว่าร้านนี้มีเมนูอะไรกันบ้าง ก็จะมีพวกเมนูในกลุ่มของพวกอาหารปิ้งย่างนะคะ อยู่ที่หน้าแรกก็ที่นี่ก็จะเป็นการปิ้งย่างสไตล์เกาหลีเลยค่ะ แล้วก็หน้าถัดไปก็จะเป็นพวกเมนู à la carte ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซุป เป็นข้าวผัด เป็นอาหารจานเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ อาหารที่นี่ราคาไม่แพงเลยค่ะ จานนึงเนี่ยตกกันอยู่ 17 18 20 ดอลเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีเป็นซุปหม้อใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก appetizer นะคะ อาหารทานเล่นค่ะ I have a YouTube channel. I would like to review your restaurant.
Ah, I see.
Yeah.
<laughs> You need this one.
Oh,
Yeah.
thank you.
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่จูนชอบมากๆเลยก็คือจะเป็นพวกเครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียงที่นี่อร่อยมากๆยิ่งเป็นจานที่เป็นสีเหลืองๆนั่นน่ะนะคะจะเป็นเหมือนปลาเส้นค่ะอร่อยแล้วจูนต้องแบบขอเติมทุกครั้งเลยค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะไม่ห่วงเครื่องเคียงเลยเราสามารถเติมได้เรื่อยๆเติมได้ไม่อั้นค่ะ
Bibimbap?
Yes. Yeah.
Bibimbap? Yeah.
อืม ของเขา
Yeah, oh, thank you. Sorry.
Yeah.
ของคนเอาข้าวยำเหรอ
ใช่
Oh, look yummy. อันนี้เป็นข้าวยำค่ะ ที่จริงแล้วข้าวยำอ่ะมันจะต้องเป็นไข่ดิบ แต่ว่าจูนน่ะ
คุณเอาน้ำอะไร
กับน้ำฝนน่ะนี่เหมือนกันเลย
แล้วแต่
จูนกับน้ำฝนน่ะไม่กินไข่ดิบค่ะ เลยขอเขาเป็นไข่ดาว เขาก็ทำเป็นไข่ดาวให้นะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่จูนชอบมากๆก็คือข้าวผัดกิมจิค่ะ แต่วันนี้ขอมาสั่งเป็นข้าวยำแทน
พี่ป๊อปต้องมันตกเราก็ไปได้ไม่ใช่หรอไปกินกุ้งอ่ะไม่เกี่ยว
ใช่
Thank you.
ไม่ได้เตรียมน้ำจิ้มเป็นไง
แล้วก็เอารถคันเดียวไปด้วยกัน
อันนี้เป็นซุปไข่ปลาค่ะ
เดี๋ยวจูนกลับ
อืม
เอาจุดตัดไข่เจียวเหรอ
Korean crispy chicken.
โอ้ thank you
Thank you.
เนี่ยมาจัดเลย
อันนี้เป็นเมนูที่ไม่เคยกิน เดี๋ยวต้องได้
ใช่
ชิม
ชิมอันนี้พี่ก๊อฟสั่งมา
ต้องลองพี่เคยไปกินที่เมียงดงมา
อย่าไปเชื่อพี่ป๊อป
โอ้ ถึงเกาหลี
พี่ป๊อปโกหกไป
อืม
อันนี้คือ fried rice seafood นะครับ Korea
ใช่ อืม
มาจาก original from เมียงดงนะครับผม
<laughs> Thank you. Thank you. Bye bye. ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มื้อนี้อิ่มมากๆเลย
ใช่ค่ะไปออนดีเจนั่นด้วย
<laughs> มื้อนี้อิ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็มีหลายเมนูมากที่จูนยังไม่เคยกินนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมากินยังไงเดี๋ยวจูนขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวจูนจะลง location ไว้ให้ว่าอยู่ที่ไหนของเมาท์แมงกะนุย ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่เมาท์แมงกะนุยเนี่ยมาขึ้นเขาที่นี่แล้วเนี่ยยังไงก็ลองแวะมาทานอาหารเกาหลีที่นี่ได้นะคะ รับรองเลยค่ะ จูนกล้าการันตีเลยว่าอาหารเกาหลีที่นี่เนี่ยจะต้องถูกปากคนเอเชียแล้วก็คนไทยแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะ จูนขอเมาท์มอยเพียงเท่านี้นะคะ ที่ว่าพามากินอาหารเกาหลีที่เมาท์แมงกะนุยค่ะ เดี๋ยวไงคลิปหน้านะคะ จะมาเมาท์มอยเรื่องอะไร แล้วก็จะพาไปไหนนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามชมแล้วก็ฝากกด Subscribe ที่ช่องจูนด้วยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย